อ่ะกลับเข้ามาครับในรุ่นนี้ครับกับ OP นะครับรุ่น Open นะครับ Open นะครับ รวมทั้ง OK 1.5 ด้วยนะครับรวมอยู่ในรุ่นนี้นะครับตอนนี้ทั้งหมดได้ทยอยเข้าสู่กิจสตาร์ทแล้วนะครับรุ่นนี้เรียกว่ามีทั้งหมด12คันตรงนี้นะครับ รายชื่อนี่ฮะที่เราเห็นอยู่ starting grid ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นของเจ้าวรากรภูมิเพิ่มแล้วก็พี่ออฟไทยนะครับแล้วตามด้วยประธานมาพสุขแล้วก็พันธพัฒน์นะครับเจ้าแบงค์ แล้วก็เก่งครับอดิเทพจันทร์เป็นประฐานแล้วก็วีรวัฒน์มรมันและนะครับใน6ลำดับ6 grid แรกนะครับ เดี๋ยวเราดูว่า จะเห็นหน้าไหมนะครับ ส่วนในรุ่น OP นะครับต้องบอกไว้ฮะสำหรับแฟนๆที่อยากจะเห็น OP วิ่งเร็วบ้างครับวิ่งขึ้นมาบ้างครับเมื่อกี้ได้ลองคุยกับพี่บังแล้วครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเวลานะครับอาจจะสลับขึ้นได้นะครับในสนามต่อไปที่แก่งกระจานตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาดูหน้านักแข่งกันก่อนครับหมายเลข133ครับเด็กชายวรากรภูมิเพิ่มครับเด็กชายปอนั่นเองครับและพี่หมีครับนี่เลยรถพี่หมีฮะ ผมเรียกเด็กชายไปนะฮะน้องชายผมเองครับปอ มาขับให้พี่หมีบางกรวยนะครับพี่หมีดูแลอย่างดี ต่อไปครับหมายเลข9คันนี้ครับนี่ฮะสาวสวยคนนี้เอาไม่ใช่ครับประธานมาพบสุขครับพี่โต้งครับพี่โต้งบ้านเรือเล็กนะครับโต้งเต้าหู้สู้ๆนะพี่โต้ง พี่โต้งบอกว่าโอ้โหมาคราวนี้รู้สึกเหนื่อยเลยทีเดียวมีคู่แข่งขยับขึ้นมาเยอะเลยเขาบอกว่ามันขึ้นนะฮะมันขึ้นแน่นอนครับมาต่อคันนี้ครับแม่ไม่ใช่ใครครับเจ้าแบงค์ครับพันธพัฒน์พันทรัพย์ครับ สู้นะ453ครับเรียกว่ามาเต็มครับต่อไปครับคันนี้ครับหมายเลข72ครับ อดิเทพจันเพนประสานเก่งเซอร์วิสครับเก่งมายากลไฮโดซินและก็ไดเวอร์ส่งเข้าประกวดครับ คันนี้ครับ บังเลาะเหาะได้ครับวีรวัฒน์รอมาแล้วครับทำรถทั้งคืนเลยบังเลาะสู้ๆนะเมื่อวานเห็นทำรถอยู่ทั้งคืนเลยนะครับ คันต่อไปครับวรัญยูแสนกล้าครับวินยูครับล้างรถโดยไม่ต้องถูครับยูวอตนั่นเองครับ ยูขับทั้งวันเลยยู คันต่อไปครับ R7 คันนี้ครับไม่ใช่ใครครับต้องเป็นเดชนภาสีเทพหมอกล้องคลินิกครับกล้องสู้ๆสติกล้องและคันนี้ครับหมายเลข93ครับวิษณุทองสินเกษมครับเจ้าเจ นะฮะบีคาเร่เบเกอรี่นะครับนี่ครับแล้วก็333เซอร์วิสคาร์นะครับนี่นะฮะเจ้าเจแล้วก็เน็กสเตอร์ครับพระเบรกเน็กสเตอร์ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในจังหวะนี้ เป็นหมายเลข10ครับปวริศรครับสวัสดิ์พุทธาครับหรือเจ้านิกนั่นเองครับ นี่ครับพี่กาก้าครับนวินยาศรีครับ PTT World Pump นะครับ บางมดเลสซิ่งครับส่งเข้าประกวดนะครับเอาแล้วครับ Formation Lap ตรงนี้ออกไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับที่ดูอยู่ตรงนี้มี Evo นะครับ Evo 5 นะครับ Subaru 1 Silvia 1 Toyota 3 แล้วก็อะไรครับพี่อันนี้ Honda 1 นะฮะ Honda 1 เดี๋ยวมาดูครับรุ่นนี้นะฮะอย่างที่บอกครับได้ปรึกษาเมื่อกี้คุยกับพี่บังครับบอกว่าสนามต่อไปนะที่แก่งกระจานนะครับ ในวันที่ 8 9 10 กรกฎาคมเนี่ยนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเวลาสลับเวลาให้ Open นะครับขึ้นมาข้างบนนะครับคือหมายความว่าขยับให้เร็วขึ้นนะครับ ขยับให้เร็วขึ้นนะครับเพื่อให้แฟนๆนะครับได้ชมรถเก๋งรุ่นใหญ่ๆความมันใหญ่ๆแบบนี้ครับ นะครับ เราอาจจะปรับเปลี่ยนเวลาขึ้นมานะครับในสนามแก่งกระจานนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ครับที่รถ Vios คันนี้ครับใครจะขับเป็นไปไม่ได้ครับ อนันทรตั้งเนียนนาชัยครับ ขับอะไรก็ได้ครับ จะบอกว่าไปเอา Vios ของอากิโกะมานะ นี่ครับเดี๋ยวคันนี้ครับนี่ฮะอย่างที่เห็นครับ Evo 5 คันนะครับ Subaru 1 คัน Silvia S15 1 คันแล้วก็ Toyota นะครับแล้วก็ Honda นี่ครับใช่จริงๆด้วยเป็นอากิโกะนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับแม่ น่าจะเป็น พี่ออฟใช้คันนี้เหรอครับ ใช่ไหมฮะพี่ออฟมาใช้คัน Evo นะครับหทัยชัยวันครับนั่นไงจริงๆด้วยครับคันหลังเนี่ยทุกทีเนี่ยเป็นของพี่ธเนศชูเชิดขับจริงๆเป็นพี่ออฟหทัยนะครับตอนนี้พี่ออฟหทัยมาขับแล้วนะครับ นี่ฮะมาตรงนี้เดี๋ยวดูครับ Evo ครับ Evo มา1 2 3 ลำหน้าเลยครับแล้วก็ Subaru นะครับ
อ๋อที่บรรยากาศมืดๆแบบนี้ครับเพราะฝนมานะครับ
อ๋อ แหมครับมีโพยมาครับอ่านไม่ออก
ใช่ครับ
<laughs> ที่มันมืดแบบนี้ครับบอกว่าเป็นมีเมฆฝนมาครับฝนตกบรรยากาศมันเลยมืดจริงๆตรงนี้นะฮะในหน้านี้สว่างมืดช้า
ใช่
แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่บังไปจ้างสปอตไลท์มาครับตอนนี้กำลังติดต่ออยู่ฮะ เอาประปั่นไฟให้อยู่ฮะ
อีกหน่อยก็จ้างเอาพัดลมมาเป่าฝน
จ้างหมดอะ ก็เมื่อวานบอกเอาจ้างฝนเทียมบอกว่าเห็นร้อนเหลือเกินพี่บังบอกกะนิดเดียวพวกใส่เบอร์เยอะไปหน่อยครับแหมเล่นเอาท่วมเลยฮะ คุณผู้ชมครับ มาครับเดี๋ยวดูกันครับตามรายชื่อตรงนี้นะครับรถ OP OK 1.5 ฮะ ความมันในรุ่นเก๋งรุ่นใหญ่สุดครับ เดี๋ยวเขาจะ rolling start แล้วเดี๋ยวจับตาดูให้ดีครับกองเชียร์ครับ
เอาละและสัญญาณไฟดับลงครับเป็นสัญญาณเปิดการแข่งขัน PTT Lubricants ครับ OPOK 1.5 ครับวรากรภูมิเพิ่มครับโอ้โหและจังหวะนี้ครับโอ้โห ปีเก่งมาแต่หัววันเลยครับอติเทพจันเพ็ญประสาน
โอ้โหขยับขึ้นมาได้ดีครับสปินออกมาตรงนี้ครับเป็นการขับ4นะครับนี่โอ้โหเก่งมาปาดอย่างนี้ครับวรากรภูมิเพิ่มต้องยกครับ นี่ครับเดชนภาศรีเทพเข้ามานะครับ ขยับขึ้นมาพี่ออฟผไทยครับอยู่ในกลุ่มนั้น นี่ครับเดชนภาศรีเทพมาตรงนี้ครับเดชนภาศรีเทพมาโดนครับพี่ออฟครับอาไทยชัยวันขยับขึ้นมาครับด้วยความแรงของรถพี่ออฟครับเป็น EVO นะครับดูครับขยับขึ้นมาโอ้โหพี่ออฟปีนลูกนี้อยู่ไหมจังหวะ
ยังไงครับ
ยังไงฮะโอ้นี่ยังอยู่ครับยังอยู่ครับคุณผู้ชมครับ ตีครับมาแล้วนะครับขยับขึ้นมาแล้วพี่กาก้าครับนวินยาศรีแกลงรุ่น
อุ้ย
OK 1.5 นะคุณผู้ชมนะเขาแบ่งเป็นรุ่นอย่างนี้มี OP กับ OK 1.5 บินเข้ามาตรงนี้ครับมาดูครับนี่ครับแหม125นี่ไม่ใช่ใครครับอนันทรตั้งเดชชัยครับ
โอ้โห
เด็กคนนี้ขับได้ทุกอย่างครับอากิโกะก็ขับได้ฮะโอ้โห
มาจาก โอ้โหเป็น Vios ของ Nexi ใช่ไหมครับพี่
ใช่เขาของเจ้าเน็กซี่นะครับอากิโกะอ่ะโอ้โหดูบินมาจังหวะนี้ครับพี่ออฟไทยขึ้นมาครับสอดแทรกขึ้นมา
ใช่ครับโอ้โห พร้อมครับ
ขยับขึ้นมาครับนี่ครับเป้ครับบีเกอรี่เบเกอรี่ครับไม่ใช่ใครครับเจ้าเจครับวิษณุทองสินเกษมขึ้นมาแล้วครับพลัง SR พลัง SR และผ้าเบรกเน็กเตอร์โอ้โหวีรวัฒน์รอมาแล้ววีรวัฒน์รอแล้วเบรกควันท่วมเลยครับแม่เลี้ยวได้ครับบังเลาะเหาะได้จากนนทบุรี
โอ้โห บังล้อ โอ้โหวันนี้ครับบังล้อวิรวัฒน์รอมาแล้วครับถือว่ายังโชว์ฟอร์มได้ดีครับไล่ตามพี่เจวิษณุกองสินเกษมครับ
คันนี้ก็เป็นโตโยต้านะครับนี่ครับเขาบอกว่าเกียร์ด็อกเกียร์ด็อกฮะ
คืออะไรครับพี่
สับเลยครับปัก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 ได้เลยฮะง่ายเลยฮะ
และนี่ครับพี่ออฟครับหัตถ์ชัยชัยวันมาแล้วครับตามหลังมาแล้ว
นี่ครับ อาจารย์ออฟครับขึ้นมาอย่างรวดเร็วครับคันนี้นะทุกคนจะคุ้นหน้าคุ้นตาทั้งวันเลยนะครับโดย พี่ธเนศชูเชิดขับนั่นแหละครับตอนนี้เป็นมาเปลี่ยนมือเป็นของพี่ออฟขับมั่งพอมาอยู่ในการเป็นของอาจารย์ออฟครับดูลีลาการขับโยนเข้ามาครับโอ้โห
โอ้โห
คมจริงๆครับวีรวัฒน์รอมาแล้วต้องปล่อยให้อาจารย์ออฟขึ้นไปครับเพราะแหมมากดดันตรงนี้ครับหมายเลข38ครับบังเลาะเหาะได้ครับ มาครับบังเลาะเหาะได้ยังไงครับโตนอาจารย์ออฟมาครับอาจารย์ออฟไล่แซงไปเรื่อยๆครับใช้ความนิ่งนะครับของอาจารย์นะฮะ เรียกว่าทุกมุมทุกโค้งแหมของอาจารย์ออฟนี่รู้หมดนะฮะ ตรงนี้ใครครับ
อธิเทพจันเพ็ญประสานครับพี่เก่งมายากลครับ
เหรอขยับขึ้นมาแล้วนะ
และนี่ครับโอ้โหอะไรครับเนี่ยพันพัฒน์พันทรัพย์ครับ
โอ้เจ้าแบงค์
มาแล้ว
เจ้าแบงค์ครับเจ้าแบงค์ขยับขึ้นมาครับเจ้าแบงค์ครับนี่ฮะวันนี้ก็ขับทั้งวันเหมือนกันนะแบงค์นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ โอ้โหพันธทรัพย์ครับมาร่วมสนามนี้เป็นอีเวนต์นี่เรียกว่าอีเวนต์แรกเลยดีกว่ามั้งสนามที่2เนี่ย นะครับสนามที่3 4เนี่ยครับแหมสุดยอดจริงๆเอาละครับไล่ไปกดดันครับซูบารุกับอีโวครับซูบารุนำอีโวตาม คันนี้ ของใคร
133 วรากรภูลเพิ่มครับ
เจ้าปอนั่นเองครับเจ้าปอ
จากหมีบางกรวยครับ
ใช่ครับหมีบางกรวยส่งเข้าประกวดเช่นเคยครับ
และนี่ครับหมอกล้องครับหมอกล้องเดชนภา
เดชนภาสีเทพกำลังมาแล้วครับเดชนภาสีเทพมาแล้วก็หยิบเข้ามาครับยังไงครับเดชนภามาแล้วครับมาตรงนี้ครับสวัสดีวีเทคสวัสดีวีเทคครับมาเจอกับนี่ครับโอ้โหอนันทรตั้งเดชชัยมาจริงๆครับแหมดูครับดูครับโดดเข้ามาครับรถของเน็กซี่ครับเน็กซี่ไม่ได้มาครับตอนนี้ครับอนันทรเอามาขับครับโอ้โหไปขโมยรถก็มาขับไงเนี่ยโอ้โหขับแรงทีเดียววารันยูวารันยูโดนแล้ววารันยูยังไงยังไม่ยอมครับแหมไม่ยอมแน่นอนครับวารันยูบอกว่าโอ้โหตา
โอ้
สวัสดีวีเทคนะสวัสดีวีเทค มาแล้วครับมาแล้ว
ขณะนี้ครับรถ
เฮ้ย อะไรครับ
E45 ครับมารอแล้วนะครับที่ปากทางพิษนะ
อ๋ออี เอาแล้วครับมีความมันอีกรุ่นหนึ่งครับ E45 ครับมารอปากทางพิษได้เลยครับติดตามสปอนเดอร์มาเลยครับไม่หาเห็นแล้วมันแล้วใช่ไหมครับ E45 มาครับมาครับอย่ารอช้าครับ มาต่อตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับหมายเลข10ครับตรงนี้ปวริศสอนสวัสดิ์พุทธาครับเจ้านิกนั่นเองครับคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ารถเขาเมื่อวานเนี่ยพังนะครับกลับกรุงเทพไปเอาเกียร์มาใหม่ฮะ
คันนี้เหรอครับ
ถูกต้องครับใจสู้จริงๆครับตี 3วิ่งอะไรอยู่เลยฮะโหสุดๆนะบอกแล้วแข่งรถไม่ใช่แค่อยู่ในสนามนะครับนอกสนามใจคุณสู้หรือเปล่า นี่มาดูนี่ดีกว่าครับเก่งมายากลครับ เจ้าเก่งมายากล
พนพัฒน์พนทรัพย์ครับไล่มาแล้วครับไล่มาบี้มาเรื่อยๆครับโอ้โหเวลาเป็นของพนพัฒน์พนทรัพย์เร็วกว่าด้วยนะครับเนี่ย
อ้าวแล้วครับตอนนี้ครับ
แซง
EVO Subaru Subaru EVO Subaru เก่ง EVO พันธพัฒน์ยังไงครับแหมเก่งไม่ยอมครับเอาแล้วครับถูกคู่ครับดาวลูกไก่ฮะดาวลูกไก่ไม่ยอมนะครับนี่ครับมาแล้วครับพันธพัฒน์ออกนอกครับออกนอกครับตอนนี้ต้องยูเทิร์น เข้าไปแทงตรงนี้ครับแหมเลี้ยวมาตรงนี้เป็นลายของพี่เก่งเซอร์วิสครับนี่ก็เป็นอาจารย์อีกคนนึงแล้วฮะ
ใช่ครับ ทีมนี้นี่ก็เก่งเซอร์วิสอย่างเดียวเท่านั้นครับอติเทพจันทร์เพ็ญประสาน เอาละครับเรามาดูครับพนพัฒน์พนทรัพย์ครับเดี่ยวเดี่ยวกับอติเทพจันทร์เพ็ญประสานจะเอาอยู่หรือเปล่าครับหรือว่าพี่เก่งจะขับรถเรียกกล้องตามปกตินะครับ แม่เมื่อวานนี้เรียกก็พี่เก่งโชว์ฟอร์มได้ดีไปเลยครับแต่หืดขึ้นคอและนี่ครับ S1 ครับอติเทพกับพนพัฒน์ครับโอ้โหขึ้นมากันสวยมากครับเด้งดึงครับ และนี่ครับ S2 ครับ453ครับพนพัฒน์พนทรัพย์ครับเอาใจช่วยเขาหน่อยนะครับต้องมาเจอกับอติเทพจันทร์เพ็ญประสานครับ จะไหวหรือเปล่าครับพนพัฒน์พนทรัพย์ครับ โอ้โหเรียกว่ามันกันจริงๆสำหรับคู่นี้ครับ โอ้โหและนี่ครับโอ้โหพนพัฒน์พนทรัพย์ครับเลือกแซงในทางตรงครับแล้วได้ด้วยครับได้ด้วยได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้ได้ไหมได้ไหมได้ครับโอ้โหพนพัฒน์พนทรัพย์ครับแซงขึ้นมาเป็นอันดับที่1เรียบร้อยครับ โอ้โหเหลืออีก5รอบสนามครับ โอ้โหแล้วพนพัฒน์พนทรัพย์ครับเหมือนจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับจังหวะนี้ โอ้เรียกว่าสุดยอดจริงๆครับจังหวะนี้นี่เข้ามากันสวยมากครับ
เป็นไง โอ้โหฟาอีทถึงกับหายใจทางผิวหนังกันเลยทีเดียวครับตอนนี้พันธพัฒน์ขยับแซงขึ้นมาได้แล้วคุณผู้ชมครับโอ้โหพันธพัฒน์นี่เวลาดีนะครับ best time ของเขาครับ1นาที10ครับซึ่งเก่งนะครับ1นาที11นะครับคุณผู้ชมครับ พี่เก่งยามายากลครับมาแล้วตรงนี้มาตรงนี้นะครับในกลุ่มนี้ครับนี่ครับวัยรุ่นบางเสาธงวัยรุ่นบางเสาธงเจอวัยรุ่นหุ่นหมีฮะโอ้โหวรัญยูแสงกล้า แกต้องไปลดน้ำหนักแล้วกันหนักนะฮะนี่ครับโดนอากิโกะฮะอากิโกะนี่คือเป็นหมากฝรั่งหมากฝรั่ง
ไปมาฝรั่งนะครับ
ใช่ครับเป็นหมากฝรั่งครับ นี่เป็นรถของ Nexi ไม่ได้มาครับ
และนี่ครับอาจารย์ออฟครับมาแล้วครับหัตถ์ชัยชัยวันในอันดับที่4ครับ
นี่ดีกว่าครับเบเกอรี่บีเกอเร่ครับบีเกอเร่ขยับมาแล้วพลัง SR ครับ SR 20 เครื่อง 2,000 ครับ โอ้โหเจ้าเจครับวิษณุทองสินเกษมครับขยับเข้ามาแล้วครับนี่ครับบีเกอเร่กับภาพเบรกเน็กสเตอร์ครับโอ
ลาเวียนครับน้ำดื่มลาเวียน
้ นี่แหละครับคนที่เอาน้ำดื่มมาให้พี่น้องทั้งสนามเลยครับคนนี้แหละครับเจ้าเจครับนี่ครับพลัง333 Service Car ครับ โอ้โหทำกันมานะฮะเรียกว่าหล่อทีเดียวครับดูครับห่างเหินไป2ปีนะครับเจ้าเจไม่ได้มาขับนะกลับมาร่วมอีเวนต์นี้ครับถือว่าเป็นสีสันจริงๆกับซินเวีย S15 นะครับ แม่เป็นรถในดวงใจของใครหลายคนครับซึ่งผมเองก็ชอบมากนะครับรุ่นนี้ แต่พลัง SR ครับคุณผู้ชมครับ เหนื่อยหน่อยครับแต่ก่อนนะครับเจ้าเจนะครับรถคันนี้นะครับตอนที่เครื่องตัวที่แล้วก่อนที่จะไม่โกโก้ขันไปนะฮะ500 ม้านะครับคุณผู้ชม นี่ครับมาเยอะทั้งนั้นครับในรุ่นนี้
โอ้โห
นะ
และนี่ครับตอนนี้ครับอาจารย์ออฟหัตถ์ชัยชัยวันขึ้นเป็นอันดับที่3แล้วนะครับ
นั่นเลยครับ
โอ้โหนี่ครับ
มาแล้วฮะค่อยๆมาเรื่อยๆครับ พี่ออฟก็ขยับเวลามาดีขึ้นโอ้โหคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะบอกให้ว่าอันดับ1อันดับ2นี่เวลาเท่ากันเป๊ะเลยครับ1นาที09ฮะโอ้โหเร็วขึ้นเรื่อยๆฮะ ส่วนเจ้าเจนะครับเวลาตอนนี้ขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับเอาแล้วครับตอนนี้พันธพัฒน์ครับยังเป็นผู้นำอยู่ ครับเหลือเพียง3รอบแต่อะไรครับนั่นอะไรครับควันอะไรครับนั่นน่ะ โอ้โหมีควันออกมาด้วยนะครับ
โอ้โหนะครับอีโวเจอซูบารุครับอีโวเจอซูบารุใครจะเอาใครครับใครจะเอาอยู่เก่งเซอร์วิสหรือพันพัฒน์พันทรัพย์ครับ
โอ้โห น้ำมันบ้วนออกมานั่นเองครับปักกี้เห็นควันอย่างนั้นครับน้ำมันบ้วนมาเยอะนะฮะเอาไปครับเก่งมายากลทำอะไรต้องรีบทำครับเสกไล่ไล่เสกเลยครับต้องเสกแล้วครับเก่งมายากลครับเหลือเพียงแค่ 2-3 รอบเท่านั้นเอาแล้วครับเก่งเข้าในครับตอนนี้ไม่ได้ครับพันธพัฒน์ยังปิดอยู่ครับเก่งไม่ยอมครับเอาแล้วครับเป็นศึกระหว่างอีโวครับอีโวกับซูบารุโอ้โหอีโวโดนมาครับซูบารุโดนกอดกันมาแล้วกอดมาแล้วกอดมาแล้ว
โอ้โหไล่มาติดครับไล่มาติดครับจังหวะนี้ครับ
โอ้ มีอันโอ้ยเก่งเอา
โอ้
ยเอ้ยเกือบไปครับโอ้โหเจ้าแบงค์ครับเจ้าแบงค์
ยังได้อยู่ครับจังหวะนี้
โอ้โห เจ้าแบงค์ครับมาจังหวะนี้ใจหายใจคว่ำครับปันโลเกือบหกครับไปเหยียบน้ำครับโอ้โหไก่ให้เก่งขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เก่งขึ้นมาเก่งขึ้นมาเก่งขึ้นมาเอาแล้วครับเข้าสู่ทางโค้งครับคุณผู้ชมครับอะไรครับเนี่ยสองรอบผมเหนื่อยอีกแล้วโอ้โหเก่งไม่ยอมครับเก่งปิดลายตรงนี้ครับเจ้าเตไอ้มาแล้วครับโอ้โหเจ้าแบงค์เจ้าแบงค์เจ้าแบงค์เอาอีกแล้วควันที่ออกมานี่น่าจะเป็นจากน้ำมันนะครับอาจจะเป็นเพราะถังน้ำมันเอียงอะไรอย่างเงี้ยน้ำมันมันน้อยลง
เอียง
นั่นนะครับอันนี้จะเอาสันนิษฐานนะครับอย่าคิดว่ามันเป็นตามที่ผมพูดนะฮะอันนี้ผมสันนิษฐานเอง
อันนี้ครับอาติดอ้าวจังหวะนี้ครับตัดมาครับหมอกล้อง
เฮ้ย เดชภาอีกแล้ว
โอ้ย
R7 โอ้โหสติโอ้โหยังขับต่อได้ครับเดชภาสีเทพพอคุณโอ้โหหมอกล้องนี่เขาเรียกว่าเป็นคันนี้เป็นเครื่องเทอร์โบนะที่แรงมากนะครับ แล้วหมอกล้องเนี่ยจะประมาณนี้ตลอดครับไม่ล้น
หมอกล้องแฮชแท็กหมอกล้องสติครับ
ใช่ครับทุกคนจะได้ยินว่าหมอกล้องสตินะครับแต่ยังวิ่งต่อได้ก็โอเคครับหมอกล้องไม่บาดเจ็บอะไรครับออกมาสู้ต่อครับ รถไปแล้วครับเริ่มไปแล้วครับเจ้าแบงค์ครับ
เหมือนเก่งมายากลครับยืดระยะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
นะ ใช่ครับ ไปแล้วล่ะครับแบงค์น่าจะรถมีปัญหาจังหวะเมื่อกี้แล้วที่เลี้ยวออกมาแล้วไปหมุนตรงนั้นนะครับทำให้เก่งมายากลครับขยับแซงขึ้นมาครับอดิเทพจันเป็นภาษาแล้วก็ปั๊บป้ายลัดแหละไปครับ โอ้โหหมอกล้องสติหมอกล้อง R7 ครับยังมีสติครับเป็นไงฮะ งงไหมฮะคุณผู้ชมนี่แข่งในสนามไงชนปุ๊บถอยรถมาแข่งต่อปั๊บแหมโอ้โหถ้าเป็นนอกถนนใหญ่เป็นไง
โอ้โหตอหม้อครับตอหม้อเสาไฟฟ้า
ต่อหม้อครับเสาไฟฟ้าเนี่ยอย่าไปหาทำนะฮะ
หรือไปชนบ้านใครไม่รู้นะ
นั่นนะนี่ฮะนี่น่าจะมีปัญหาแล้วในจังหวะนี้นะครับ
ใช่ครับ แต่ว่าจะไปได้ยันจบหรือเปล่าครับ
เอาให้จบครับล้อแกว่งเลยฮะ
และนี่ครับอาจารย์ออฟครับหัตถ์ชัยชัยวันมาแล้วครับอันดับที่3ครับจะขึ้นไปถึงพันพัฒน์พนทรัพย์ครับ ถึงหรือเปล่าครับ
เอาแล้วครับมาแล้วครับนี่ครับเจ้าเจครับวิษณุทองสินเกษมครับอะไรเนี่ย อ๋ออยู่ในที่
ที่4ที่ 5 ครับ
ที่4 ที่ 5อ๋อเป็น Battle for P4 P5 ครับโอ้โห ไม่ธรรมดาครับ3 4 5ครับคุณผู้ชมครับพี่ออฟนี่อยู่ที่3นะครับ แล้วก็เจ้าเจอยู่ที่4นะฮะแล้วก็วรากรอยู่ที่5ครับเอาแล้วครับอะไรจะเกิดขึ้นครับตรงนี้ครับอาจารย์ออฟมาแล้วครับอาจารย์ออฟครับมาคันนี้ครับนี่ฮะดูครับนี่ครับปกติเราจะเห็นคันนี้เจ้าชอบมีปัญหาตรง 100R นะครับแต่ตอนนี้ไม่เอาโอเคตัดมาตรงนี้ก่อนครับคุณผู้ชมครับ
เทพจันเพ็ญประสานครับรับอันดับที่1ชงตาหมากลุกไปครับ
โอ้โห เก่งมาแล้วครับน้องมิ้งบอกครับน้องมิ้งบอกว่าเก่งมาแล้วครับนะเรียบร้อยครับมาตรงนี้ครับเอาแล้วครับ
นี่ครับโอ้ ย
เอาแล้วครับจังหวะนี้พันพัฒน์จะโดนเอานะข้างหลังมาเร็วขนาดนี้ นั่นไงทันไงพันพัฒน์จะหนีรอดไหมเผลอๆพันพัฒน์โดนทั้งหมดเลยนะเนี่ย
พันพัฒน์ พันพัฒน์หนีไป
เอาแล้วพันพัฒน์ยังไงครับดูฮะหทัยชัยวันจะขึ้นมาได้ไหมตัดภาพมาตรงนี้พันพัฒน์ต้องหนีแล้วครับพี่ออฟมาแล้วครับพี่ออฟมาแล้วครับพี่ออฟมาแล้วครับพันพัฒน์รอดไหมพันพัฒน์โอ้โห้
ไปครับพันพัฒน์พันพัฒน์พันพัฒน์ไป พันพัฒน์ โอ ยรอดครับ
รอดมาได้อะโอ้โห
เป็นอันดับที่3เป็นหัตถไทยชัยวันอันดับที่4เป็นวิษณุกองสินเกษมครับและ 5เป็นวรากรภูมิเพิ่มจากหมีบางกรวยครับ
โอ้โห ตาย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 พันพัฒน์เจ้าแบงค์เอ้ยเกือบไปแล้วครับ
โอ้โหนะครับ
ดีนะนำมายาว
ใช่ครับ
นะ
สปิริตจริงๆครับ
พี่
จังหวะนี้ครับ
โอ้โหนี่ครับนี่ครับเก่งมายากลครับ
ครับ The Winner ครับอดิเทพจันเพ็ญประสานครับ best time 0109ครับ
สุดๆนะสนุกมากๆเลยครับคุณผู้ชมผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับถ้าในช่วงที่เป็นสนามแข่งกระจานนะตอนนี้ได้คุยกับพี่บังแล้วเห็นไหมความมันแบบนี้นะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเวลานะครับให้ขยับขึ้นมานะจะได้สนุกมากขึ้นนะครับ นี่ครับเลดรีซอสตรงนี้นะครับอย่างไม่เป็นทางการ
อันดับที่ 1ครับอติเทพจันเพ็ญประสานอันดับที่2
นะฮะ
453พนพัฒน์พนทรัพย์อันดับที่3หทัยชัยวันอันดับที่4วิษณุกองสินเกษมและอันดับที่5วรากรภูลเพิ่มครับ โอ้โหต้องขอขอบคุณจริงๆครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์การแข่งขันกันก่อนครับสำหรับรุ่นนี้ครับ
อ่ะโหกลับมานี่ครับบริษัทฟาร์กเฟิร์มครับนี่ฮะโอ้โหเวอร์ปั๊มครับพี่กาก้านวิญญาศรีนี่ฮะนี่เก่งเก่งว่าหน่อยเลยโอ้โหเก่งมายากลครับสุดยอดครับเล่นมายากลขนาดนี้กองเชียร์คุณนี่บึบบับเลยฮะ จันเป็นประสานครับเก่งมายากล นี่สุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆ นะครับ นี่ก็ลงมาคุยกันครับนี่พี่นวินยาศรีครับ PTT เวอร์ปั๊ม BRD นี่สุดยอดนะ เดี๋ยวนะครับมาจังหวะนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้ดื่มน้ำดื่มท่ากันนิดนึงนะครับตอนนี้ทยอยเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวรุ่นต่อไปนะมารอแล้วนะครับกับ E45 นะครับใครที่ชอบหมัดหนัก Endurance ครับมารอกันแล้วช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจครับสักครู่เดียวครับ